พื้นที่เราไม่รู้ เพิ่งมารู้ขณะผมสร้างมัสยิดปี สี่สิบ เนี่ย พี่น้องบางคนว่าเอาชื่อสุลต่านสุไลมานชามาตั้งทำไม มันมีประโยชน์อะไร เพราะเขายังไม่รู้ประวัติศาสตร์เลย เขารู้แต่เพียงแต่ว่าทวดหุมทวดหุมสุสานสุลต่านแค่นั้น แต่พอมาช่วงหลังเกิดประกายเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในกระแสปัจจุบันเนี่ย พี่น้องหลายคนเริ่มสนใจ
ไม่น้อยกว่า สามสิบ ปีที่โต๊ะอิหม่ามชวลิตพินสุวรรณหรือฮัจยีฮานาฟีตั้งต้นศึกษาประวัติศาสตร์เมืองจากการเสาะแสวงหาความหมายทวดหุมหรือโต๊ะหุมที่คนท้องถิ่นนับถือดังบรรพบุรุษ สันนิษฐานว่ากร่อนมาจากอันมะระหุมภาษาอาหรับมีความหมายว่าผู้ได้รับเมตตาจากพระเจ้า ซึ่งในวัฒนธรรมมลายูจะใช้แทนชื่อชนชั้นเจ้าที่ล่วงลับส่วนคนหัวเขาในอำเภอสิงหนครจังหวัดสงขลาเรียกแทนตัวสุลต่านสุไลมานชาเจ้าเมืองสิงคอราหรือสิงหนครดังปรากฏหลักฐานอยู่ที่สุสานทางทิศเหนือของตำบลหัวเขา การเดินทางของฮัจยีฮานาฟีเพื่อสืบหาต้นสายตระกูลเจ้าเมืองหรือดาโตะมูกรไปไกลถึงยอกยาการ์ตาอินโดนีเซีย และตามรอยที่มัสยิดต้นสนในกรุงเทพเพื่อนำมาประกอบเรื่องราวประวัติศาสตร์เมื่อ สี่ร้อย ปีที่แล้วเทียบกับหลักฐานสมัยอยุธยาตามข้อสันนิษฐานว่าเป็นผู้เข้ามาเปลี่ยนพื้นที่ปากน้ำให้กลายเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าเชื่อมโลกตะวันตกและตะวันออก และมีภูมิปัญญาตั้งเมืองที่มองภูเขาเป็นปราการอีกทั้งหินแกร่งของภูเขายังแปลงมาเป็นสัญลักษณ์ไม้แลสันหรือหัวแม่สันหินปักหลุมศพ เป็นส่วนหนึ่งของร่องรอยรัฐสุลต่านซึ่งคนทุกศาสนานับถือทวดหุมโดยไม่แบ่งแยก ต่างเพียงคำเรียกทวดหุมอยู่ในหมู่คนเชื้อสายจีนและไทยที่หัวเขาส่วนมุสลิมเรียกโต๊ะหุมและเชื่อว่าคือหนึ่งในผู้ปกปักผู้คนที่นี่
ทวดก็คือปู่ย่าตาทวดนะครับ บรรพบุรุษของของเรา ทางด้านจิตใจเนี่ยนะครับ ก็ เป็นผลสะท้อนว่านี่คือเป็นเจ้าเมืองที่ยิ่งใหญ่ เป็นนักการศาสนาด้วย สร้างมัสยิด สร้างโรงเรียน สร้างศาล พิพากษาคดีพิพาทด้วยอะไรด้วย อันยิ่งใหญ่มาก และขณะเดียวกัน ที่เรียกส่วนใหญ่จะไม่เรียกดาตุโมกลเนี่ย เพราะดาตุโมกลเป็นเป็นเจ้าเมืองคนที่หนึ่งนะครับ แต่สุลต่านสุไลมานเป็นทั้งเจ้าเมืองคนที่สองและเป็นสุลต่านรัฐอิสลามคนที่หนึ่งด้วย สองตำแหน่งนี้มันยิ่งใหญ่นะครับ ยิ่งใหญ่มาก
เป็นปากน้ำเมืองสงขลาครับ ปากเมืองที่อยู่ปากน้ำเนี่ยถ้าเราดูในประวัติศาสตร์ ดูในประเทศไทยก็ได้ ที่ไหนอยู่ปากน้ำข้างในนั้นมีทรัพยากร ข้างนอกนั้นมีการติดต่อค้าขายกับนานาประเทศ ครับผมความเป็นเมืองปากน้ำก็เลยเป็นจุดทำเลที่สามารถสร้างเมืองที่รุ่งเรืองและมั่งคั่งได้ เพราะงั้นเนี่ยใน สี่ร้อย ปีก่อนดาโตมอกรก็ได้มาสร้างเมืองที่นี่ เมื่อ สองร้อย กว่าปีก่อน ทวดเยียงนะครับก็ได้มาสร้างเมืองที่นี่ สองตระกูลนี้กลายเป็นต้นตระกูลณพัทลุงในทุกวันนี้ กลายเป็นต้นตระกูลณสงขลาในทุกวันนี้ สิ่งนี้บอกถึงว่าเมืองนี้ทำให้ผู้คนที่มาจากหลายที่เป็นคนต่างชาติต่างภาษาเข้ามาหลอมรวม
จากถ้ำปู่ทวดหัวเขาแดงนะคะ เดินขึ้นเขามาไม่ไกลก็จะเจอป้อมหมายเลขแปดค่ะ นี่คือป้อมปราการเมืองในอดีตนะคะ ที่มองเห็นทั้งทะเลอ่าวไทย และก็ทะเลสาบสงขลาตอนล่างค่ะ เล่าว่าแต่ก่อนเนี่ยสามารถที่จะเทียบเรือสำเภาเล็กได้ หรือว่าแสดงให้เห็นนะคะว่านี่คือเมืองท่าการค้าที่สำคัญค่ะ การเวลาที่ผ่านมาก็ทำให้หลักฐานหลายอย่างเนี่ยจมอยู่ในทะเล แต่ว่าความเชื่อของชาวบ้านยังมีอยู่ค่ะ เมื่อผ่านจุดนี้นะคะ ก็จะได้ยินเสียงแตรที่ให้ความเคารพนะคะ กับปู่ทวดหัวเขาแดง หรือแม้แต่เรือประมงพาณิชย์เวลาที่จะออกเรือก็จะต้องทำพิธีเซ่นไหว้ค่ะ พงศาวดารเมืองสงขลาระบุถึงหัวเขาแดงว่าอยู่ปากอ่าวตรงปลายแหลมสุดของแหลมทรายสทิงพระ มีศาลปู่ทวดหัวเขาแดงเป็นร่องรอยความเชื่อคนเชื้อสายจีน คู่กับเรื่องเล่าเขาแดงของมุสลิมว่ามีทวดผ้าแดง จำแลงมาสะบัดลมปกปักคนหัวเขาให้พ้นจากวาตภัย ครั้งเดียวกับที่เกิดกับแหลมตะลุมพุกเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้า คนท้องถิ่นจัดพิธีสมโภชศาลทุกรอบปี เช่นเดียวกับศาลปู่เจ้าเขาเขียว เชื่อว่าเป็นศาลอารักษ์อีกแห่งของคนที่ตำบลหัวเขา ส่วนบ้านหัวเขาเป็นถิ่นที่อยู่ของมุสลิม สันนิษฐานว่าสืบเชื้อสายมาตั้งแต่เริ่มตั้งเมืองสิงคอรา เพราะปรากฏบ้านเรือนที่บ้านหัวเขาในแผนที่เดอลามา พุทธศักราช สองพันสองร้อยสามสิบ หรือหลังจากรัฐสุลต่านสงขลาตกอยู่ในอำนาจของอยุธยา เจ็ด ปี มีหลักฐานการย้ายมัสยิดลงมาจากเขาโรงเรียนเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ปีก่อน หากชื่อคงไว้ว่ายาบันโรดรอมะ หรือหมายถึงภูเขาแห่งความเมตตา สะท้อนถึงความสำคัญของภูเขาในวิถีความเชื่อหลากหลายในสิงหนคร
สงขลาเนี่ยแม้แต่ชื่อก็ยังมีความเกี่ยวข้องกับภูเขา หรือว่าผู้คนมีวิถีชีวิตที่ ไม่ว่าจะอพยพมาจากไหนเมื่อมาอยู่ที่นี่ก็ล้วนมีความปฏิสัมพันธ์กับภูเขานะครับหรือแม้แต่เมื่อวายชนหรือล่วงลับไปแล้วก็ยังเกี่ยวข้องกับภูเขานะครับมันเหมือนกับการทำให้จิตวิญญาณหรือความเป็นตัวตนได้สูญสิ้นไปนะครับซึ่งภูเขามันไม่สมควรจะถูกทำลายนะครับ
อิสลามในหมู่ที่สามหมู่ที่สี่หมู่ที่ห้าหมู่ที่หกที่เป็นนับถือศาสนาอิสลามทั้งหมดในตำบลหัวเขาเนี่ยเริ่มเริ่มค้นหาประวัติศาสตร์ของตัวเองนำมาพูดคุยตั้งแต่ปีห้าเจ็ดจะเยอะนะครับเพราะว่ามีการจัดงานสามร้อยปีของมัสยิดยาบัลลุละมะขึ้นมาแล้วก็เชื่อมโยงไปถึงประวัติศาสตร์ถึงยุคสุลต่าน นะครับก่อนจะโยงมาถึง รอบบนเขาโรงเรียนที่เรียกว่ามัสยิดยาบัลลุละมะตรงนั้นใช่ไหมก็โดยโดยแผนที่ของเดลามา
ซิงโคราหรือสิงหนครในเอกสารต่างชาติระบุว่าเป็นเมืองค้าเสรีที่เจ้าเมืองเปิดทางให้แก่เรือสินค้าของนานาชาติจนเมืองเจริญขึ้นเป็นเมืองท่าสำคัญดังมีร่องรอยอยู่ไม่น้อยผ่านป้อมเมืองคูเมืองสุสานชาวดัตช์หรือฮอลันดา ยี่สิบสอง หลุมตามเอกสารของกรมศิลปากรด่านสินค้าและปราการด่านหน้าของเมืองเช่นโบราณสถานบ่อเก๋งเป็นหลักฐานของยุคย้ายเมืองมายังฝั่งแหลมสน ถูกเล่าถึงหลายกระแสว่าเป็นทั้งด่านภาษีอากรและที่ประทับครั้งสมเด็จพระเจ้าตากสินเสด็จเมืองสงขลาซึ่งการเสนอความสำคัญมิติทางประวัติศาสตร์วัฒนธรรมมาจากหลายทาง ท่ามกลางกระแสความหวงแหนปกป้องมรดกเมืองสิงหนครและการศึกษาเพื่อเสนอสงขลาเป็นเมืองมรดกโลก น้ำอ้อยบุญสถาพร ThaiPBS รายงาน